อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ขอความสุข ความสลามัตเราะห์มัต เนียมัตบะเราะกัต ตอฟิกและฮิดายะห์ จงได้ประสบ แด่ ท่านพี่น้อง ทุกท่าน ที่กำลัง นั่งรับฟังอยู่หรือ กำลังดู ภาพเหล่านี้อยู่ อัลฮัมดุลิลละห์ ผม อยากจะกล่าวถึง ความเป็นมาของปอเนาะดาลอพอสังเขปสั้นๆเล็กๆน้อยๆปอเนาะดาลอ ผู้ที่ตั้ง ปอเนาะมานี้ ก็คือ ท่านชื่อ ฮัจญีอับดุลเราะห์มานอัลอาร์ชาดี ฮัจญีอับดุลเราะห์มานอัลอาร์ชาดี ท่าน มาเปิดปอเนาะที่ปอเนาะดาลอ ในช่วงนั้นอายุของท่านก็ประมาณสี่สิบห้าปีแล้ว และได้เปิดทำการสอนที่ปอเนาะดาลอเนี่ยเป็นเวลาทั้งสิ้น รวม สี่สิบปี สี่สิบปี ก็แปลว่าอายุของท่าน แปดสิบห้าปี ในปีนั้นแหละ ท่านได้สิ้นชีวิตลง ในประมาณปี สองพันห้าร้อย สิบแปด และ ผู้ที่ดำรงตำแหน่งแทน จาก บาโบฮัจญีอับดุลเราะห์มาน ก็คือลูกเขยใหญ่ ของท่านที่ชื่อฮัจญีฮุเซง ฮัจญีฮุเซงเฮงซา ฮัจญีฮุเซงบินมุฮัมมัด ฮัจญีฮุเซง จึงได้ทำหน้าที่ สอนต่อมา เป็นเวลา ประมาณ ยี่สิบเก้าปี เป็นเวลาประมาณยี่สิบเก้าปี แล้วท่านก็ สิ้นชีวิต ไปอีกคนหนึ่ง หลังจากนั้น บาโบเซงผู้นี้แหละ นะ ได้ ดึง ได้ดึงผมไว้จริงๆแล้วผมนี่เป็นคนฉะเชิงเทราเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทรา ทีแรกก็ตั้งใจที่จะไปเปิดนะเปิดปอเนาะแถวแถวฉะเชิงเทราสักสักหลังหนึ่ง นะแต่ก็ บาบอเซ็ง ได้ขอร้อง ไม่ให้ผมกลับ ตอนนั้นผมกำลังอ่านหนังสืออยู่บางเล่ม ก็พยายามควดควดให้มันจบจบเพื่อผมจะได้กลับไปตามกำหนดเวลาที่ผมตั้งใจไว้แล้ว แต่ในที่สุดบาบอเซ็ง และก็บรรดาผู้นำผู้นำท้องถิ่นแถบแถวนั้นประมาณ ห้าหก คน ก็ได้มาประชุมและเรียกตัวผมขึ้นไป คุย แล้วก็ขอร้องให้ผมเนี่ยได้อยู่ต่อรับช่วงนี้ต่อเถิด ก็เลยจึงรับช่วงนั้นต่อมา หลังจากที่บาบอเซ็งตาย นะ จากนั้นผมก็ขึ้น คือในเมื่อโต๊ะครูขอร้อง อย่างนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะ ฝ่าฝืนหรือขืนได้ เพราะมันจะเป็นการ คือสักเรียกว่าสร้างความไม่พอใจ สร้างความราโซหตี คือ คือเสียใจนะทำให้ท่านเสียใจหรือผิดหวังเนี่ยมันไม่ดี เกรงว่าจะไม่มีบารอกัต ก็เลยปฏิบัติตาม คำขอร้องของแกเราก็อยู่ก็อยู่ก็เลยจึงต้องปักหลักอยู่ที่นั่น ต่อมาจนกระทั่งบัดนี้ ผมได้รับช่วงต่อจากบอบอเซ็งเนี่ยประมาณ <coughs> ประมาณ สิบสี่ ปีมาแล้ว สิบสี่ ปีมาแล้ว คือบอบอเก่าเนี่ยสอน สี่สิบ ปี บอบอเซ็งสอนมา ยี่สิบเก้า ปี และผมเนี่ยสอนมาได้ประมาณ สิบสี่ ปีรวมทั้งสามรายการนี้ก็คือ แปดสิบห้า ปีสรุปปอเนาะดาลอตอนนี้ก็อายุก็คือ แปดสิบห้า ปีนั่นเอง อาตอนนี้ก็กำลังทำการสอนอยู่ เอาเพียงแค่นี้ก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์